คำเตือนที่วิดีโอนี้มีความเสี่ยงในเนื้อหาที่บอโมโซ่ับเด็กน้อยที่มีอายุบาฮอีแบตปีซึ่งจะเ็ให้เกิดวิลกรรมการลอกเลียนแบบได้ถ้าว่างเวียกหลายกลับไปหาเลีย้ยงงัวเลี้ยงควายไปพอ่อยแม่นัเน่เลยเด้อกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องปัสสนสาวลาวเนะาะตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่เมืองโขงเนาะโขงแหงน้า ที่เราจะมาพักในคืนก่อนแลนะฮะและ้วคืนนี้เราก็จะไปเที่ยวธรรมชาติที่เมืองโขงแล้วก็จะมีไปตาดทานมาแล้วเมื่อวานนะฮะโอเคแล้วก็วันนี้ก็จะไปคอนพระเพแล้วก็ไปเยอะพี่น้องไม่รู้จะไปเที่ยวไหนได้อยู่แล้วถ้าคุณมานะฮะต้องมาองแฮม ได้วิวสวยมากพาไปดูดีกว่าเป็นวิวสวยนะฮะมาช่วงโรงแรมใช่ไหมครับมาจะมีสวยนะฮะทางมาดูสวยนะฮะเร็จะมีร้านน้ำมีแบบสะบ้ายน้ำที่สำคัญวาเราจะเอื้อนขึ้นอ่างน้ำนะฮะโอเคบ้านเรานะ อันเป็นอานะเปจะมีสองอ่างอันนี้มันขึ้นเทรา้เสาราวันพักดีก่ายูนนี้จะจินเงินไทยจะถกขึ้นละหนึ่งพบาทเทียบกับเงินกิตก็จะเป็นสี่สี่หมื่นห้าสี่เสนห้าสี่เสนห้านมีสวย นันจะเป็นสาวสวยมากนะฮะสาวม่เตะสาวมาเตะกินแล้วกินแล้วสาวกินเดือ้นาเราเลยก้าวไนาะอุ้ยนะครับออกไปมโจัดเงันใส่ปั่างมาเท่าไห่แม่นไปกนข้าวเพียง่ะซีคิปซีไทย่อให้เบิ้องลับฝ่ามือไหมฝ่ามือหน่อยปิดคิปปิดคิป หนึ่งสองสามองอไวๆก็นี่นะแม่ไวปก็นี่นะสามอ่ะอือสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเฮ้ยไปแล้วไปแล้วบอสบอสเมาตอนนี้ หมอสาวสัมดีสาวนี่กันเาเ้ิ้กกกกเอาเอาาหมแล้วกใบไม่ใบใบเลยแม่จันกาเสียมีใบใบเลยดมีเลยแ่เอาไหมอจิบกันไหมอ้อะไรไรไรอพงจักเชือแล้วหมมึงตั้งสักเือลเออกเลย สาเบทีอกิฉันมาทำอะไรที่นี่ตั้งมอมือเบอแล้วจะาเราโบ้ให้ตั้งประมาณสาเนาะบสันสาบ่วงเนาะสาวบ่วงจอบจองนึงอะโอว่ไดบ่วงนี้ไดนี่เอาบ่วงาบ่วงกบ่สองนึมาแล้วเนี่ยว่าม้า ินบ่วงนะ่วงสมบัติวงนี้มันยืะกูบวงอะไมนึงสบายบังบไปใส่บางท่าโอ้โค้อนน่ด้อแปึองบวงแล้วอาคนละน้องคนคนละชิคนละชิคนละชิเอ้เ้ยเยเยเ้ยเฮเ้เย้เเ้เ้เ้้

แป่ดเขาย็งยังเนอะสามันนมันด้ฟิวอะไรองเสียสะพ้ายสัม้ายก็เป็นได้เลยเออคือว่าพวกที่แป๊ดจะค้างเลยเอ้โหโซโซรองสาวงโซเอ้าเออผมเอาแมกินนยังวเอาเ็ดนี้โซโ บ้า่ามีกาแฟไม่กินเลยเ้ยนมนะมกินกาบุไ้องเออนจะว่าห้องน้ำวาโอ้ตูนมาบุรุษเฮ็ดมาบาเลยมึงเฮีย้าปวยเ็กตีความนทลยายกรวยเลยบ้โคนลาะ น้อยก็แม่ให้มันให้มันพอดยุกก้นโอเคเรากำลังกินเบียนะฮะเบียที่ใส่เอาซ้อนนะฮะซ้อนที่ตักเข้าไปหน้าจะได้ดูนะมาลองติดตามชมแล้วกันนะฮะโอ้ยโคดมันบ้อหน่สอง สามสี่ห้าหกเจแปดโอ้ก้าเพื่อปั่นชดน้ำต้มไก่เลยสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ด สิบแปดสิบเก้าสาวโอ้สุดยอดเลยมึงอะดีทุกอย่างแต่มึงขาดอย่างเดียวอะไรวะมึงจะขาดบุคลิกอ๋อเอาสบายดีพี่น้องเนาะตอนนี้ก็กำลังเนาะตอนนี้กำลังชิบบ่วงเนาะอันนี้ก็เป็นการกินเบียร์เนาะ กินแบบทึกบีทีเนาะทบ่ายบังคุมบังผปไส้เอาเป็นจังไรเนาะเยาว่าบ่วงไงดิเนี่ยจะบ่วงไงี่หากอะไรบ่วงเดียวเอาา่วงดเอาเอาติดตามโซมเป็นนำกันพี่น้องเลยสองสามสเอาเต็มเต็มแนที่้

แซ่บๆเนาะโอ้บรรยากาศเนาะนั่งจะได้กินน้ําอันนี้ละก็มามาเป็นแบบนี้เนาะมาแบบเศาๆนิดนึง่นคย้อออะไอะไรขี้ลายกัสิบ่วงแมเอาเลยไปทางปราด้ยกับเีาตัวเนเลยอ้าวตอีกม้

เออจรเป็นเจ้ <Auf los harma> <c oughs> <t t ้วนไล่มซ่าเรา่ก <t> ็ะเปยักเสียอแอนาแม่ก็ทราบาวดนุ่บ็อกเซอร์เลยด่นัน่งอย่างนุ่มอ้านบ้งเด็กคนต่นท่วมเลยฟอร์มเขาเด็ย่างขึ้นออซบูชมพูลงมานะมันนี้ต้องเป็นใหม่ยามันยามเป็นห่าหรอกอยากพอนเจสันเจันนะ ແຕ່ນ1ໂມງ2ໂມງແດດແດດອອກ1ໂມງສົກການອ້າແດດຮ້ອນຫນ້າແດດສຸກຸນແລ້ວເນາະເຄີຍໂຕຈົຕນັ້ດໃດາສໍລ ยกล้อเลยวะนี่แข้งเดียววะนี่ลองไหนวะยกล้อเลยเนาะยังเท่เลยเว้ยเอ้าโค้งนะแม่โค้งนะแม่โค้งพี่ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không ไปดีไปเยอะนะฮะกรล่างที่ใจเอาฮัมไปฮัไปฮัไปกูเนาะูหมดแล้วกรลางคีรพุกันแล้วนี่เนาะกร่งรสยังไปน้ำกนสามสิบเซสเป็นรถสองเดียวสองเอิญรถหมดรับโซ่กูเนาะ 嗯。<Yeah. S 2> ไปเฉียมเด้อพี่น้องเด้อไปอันนี้ก็เป็ี่ยนขันหาเนาะดอกไม้เนาะดอกไม้ขาขึ้นก็จะมีดอกไม้ แพงแน่สุดสิพันกี่บุเอาฟุลอันเอาตี้มีเอาอยู่นี่เลยนี่เออิปนี่เอ้น้าเฮาจับให้เลยบ่เออคอยเป็นผู้จับกองเจ้าก็อันนี้เด้อันนี้ก็ตนเฮาเจียมไปนไดแเนาะ3บ่นี่เจียมไปไปเนาะ เลยเท่านั้นนึกเลสนหันน <rend> okay, really really ี men men the mm. ่น <enthus ias> ี่มอเพื่อนช้านุ๊กโอ้ยลืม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 ประชาเมื่อย์คอจังเลยลืมเอาเงินขอนลืมสตังลืมสตังเลยมีกระเดืออมีกระเดื่อตากแดดตอนนี้เราก็กำบางยางไปเบิ้งบรรยากาศโอ้ยน้อง

วอยีบไอยาเอยนเอำเาอาาตามเดีวใส่พอดพมโอ้ไปเจียวพมมีคิดอีกเด้อมันนี้เด้อพี่น้องเด้อกำลังผัเจียวพมมีคิดตอนนี้มานีละ บายดีวันนี้เอากระชิม้าวัดคู่จักรพรรดิวันนี้มาเด้แบบนี้เหม็นซีนี่อีกสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องแบบนี้ครับกำลังเดินทางไปวัดคู่ไอ้สุดอย่างอันนี้อันนี้สุดโกโก้วอันนี้จะเป็นสุด เดมอนคาบนะฮะเดมอนคาบจะเป็นกาเลนนะฮาวอะไะนะการไฟมาส่วงนี่เลยทาวนะฮะยากันล่าขึ้นเลยงายมากถ้าไปสีมาส่วงนี้เดี๋ยวเฮาสิปักมุดไว้ให้เนาะปักมุดกำลังนะครับนาะเอาอันทรงจ้าคือมีหูขึ้นนี่เลยเลยจังหวัดพิลาวเขาจะเอื้นดอกจำปา ยี่สิยเดไอ็อน่ะยี่สิบเอ็ดน่ะไปไี่สิบเอเขาเอจนดอกจำปามาดอกจำปาดอกจำปาเพนี็จะเป็นของโบราณทั้งนั้นนะฮะเอาเที่ยวไปซับลองเบิ้งดูเข้าบ่แบบนี้นะฮะโฆษณาอ่านขอเกียรติตรงเข้าแล้วล่ะดูผิดตามโอ้ยผิดดำปผิดดำเลยโลซันต้องเข้าแล้วคอยใส่คิมกันเด็ดจังนั้นซีให้เบิ้ง ตาชิบน,นะกระดาสูอนีเก้ัไยนกอันนี้เขาเล่นว่านกไงเจีดอกข้ามดานี่ตกตอมให้ละแล้วไปต่อนกกระจอกกระจอกเทพขอนี้่ไนกอนเม่นบ่ อ้าตัวนั <reading ancient> <ennen> like the ้นเข้าไปหู้้ออกไรนะเข้าไปหู้แล้ออกอไรนะเอาเอาตัวนั้นชะาออกันมันจะออ้แล้วนะเตัวนี้ย่ดียันข้าตีเอก็บจับมาเลยก็ซื้อเถอ้โกอ เอเยจะเท่าันี่บวเดียอหนึ่ม่ะมเห่สองสาโอ้ตัีกยังรขอกองึ้นเน้าหน้าเอจะมาอาหารดดเลย ไปมาวัดผู้กันยากไปนี่แหละนะยากไปนี่แต่พอดีอย่างนี้แหละมื้อน่ก็จะหาฮิตเออ <c oughs>